คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชาเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ อ่าเราก็อยู่ในกลุ่ม เอ้ยทุย เราอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ คือช่วงเวลาที่เพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆนะครับ อ่า แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออ ผมบอก ผมขอย้ำไว้ก่อนนะ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับ น้องแมวนะครับ ผมจะไม่เรียกแมวนรกนะ น้องแมวไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะ อ่า แต่ว่าผมยังไงก็ต้องโฉบมาหาน้องมั่ง เพราะว่าเดี๋ยวน้องงอน ไป ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่แวะมาหาน้องเนี่ยน้องจะงอนเอานะครับ โอ้ย โอ้ย ถึง โอ้ย ถึงก็ลองโอ้ย ไม่คือแล้วแบบแมวแม่งฟรีสปินแม่งแพงกว่าชาวบ้านน่ะ ในเรทเดียวกันน่ะ โอ้โห มาแบบนี้ไม่ได้นะลูก เขียวคูณคูณทุ่มๆแบบ ขอสักดอกอ่ะ เน้นๆน่ะ ไม่ได้ <laughs> แบบนี้ไม่ได้ โอ้ตายกูเป็นลมแป๊บ โอ้โห ต้องงั้น ต้องแบบนั้น โอ้โหใจจะขาด โอ้ โอเคอย่างน้อยก็เข้าตัววะ โอเคครับเพื่อนๆ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดไว้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ เราจะแจ้งเวลาช่วงโบนัสไทม์นะครับ พร้อมกับเกมนะครับ ว่าเอ้ย ช่วงนี้แนะนำเกมไหน เกมไหนควรเลี่ยง เกมไหนเล่น เอ่อ น่าเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะคุย เอ่อ ยังไงสัพเพเหระหรือจะคุยไร้สาระจะอะไรก็ได้ครับ เราอยู่กันเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ จะอยู่กันเป็นแบบว่าครอบครัวนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าได้มากได้น้อยนะครับ เพื่อนๆให้ถอยนะครับ แล้วก็เว้น เว้นช่วงเวลาเว้นอะไรสักหน่อยนะครับ แล้ว อ่า หากเพื่อนๆแบบว่าจะเอา ยังไงดีอ่ะ เอาทุนเก็บไว้แล้วกำไรแบบว่านิดๆหน่อยๆเล่นต่อก็บริหารดีๆนะครับวันนี้ผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคน ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย